ชูสามนิ้วชูสามนิ้วบบขใชูสามนิ้วทุกท่าน,นดูเองนะครับดูด้วยตาตัวเองนะครับผมน้ำตาไหลครับไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ครับ นี่คือละเทศไทยครับผมไม่สามารถผมไม่คิดว่าความเร็วร้ายอย่างนี้จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อกลุ่มประชาชนนะครับเข้าขัดขวางขบวนเสด็จนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นของพระองค์ไหนนะครับด้วยความยากลําบากมากต้องใช้จหน้ปอ,อีชปอจานวนมากนะครับ